สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมการุณชางประยูรครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆครับที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราวของแรงบันดาลใจในการที่ทำให้เขาเหล่านั้นครับประสบความสำเร็จได้ครับกับเรื่องราวเรื่องแรกครับกับคุณพศินและคุณกรกานต์บัวทองครับซึ่งทั้งสองท่านครับได้มองหารายได้เสริมครับแล้วก็เผอิญว่ามีเพื่อนนะครับที่เคยทำธุรกิจเดียวกันนั้นนะครับชวนมาสมัครก็เลยตัดสินใจครับลองเข้าร่วมสู่ธุรกิจของ Giffarine ครับ ส่วนเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของคุณพรทิพย์ กุลภาครับซึ่ง ท่านเองครับก็ได้ผ่านมาหลายอาชีพทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นช่างเย็บผ้าหรือว่าช่างเสริมสวยแล้วในที่สุดครับท่านก็มองเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine นั้นเป็นธุรกิจที่สามารถเปิดโอกาสให้กับท่านได้เป็นอย่างดีครับสุดท้ายครับกับเรื่องราวของคุณธนพรรัตนสูตรและคุณจำเนียร วิบูลย์ศิลป์ครับทั้งสองท่านนี้ครับเพียงแค่ต้องการซื้อจุกนมให้ลูกเท่านั้นครับที่สำคัญครับ คุณจำเนียรเองครับมีรายได้ที่มากมายอยู่แล้วนะครับจุดเปลี่ยนของชีวิตครับซึ่งพบกับความสำเร็จนะครับคุณผู้ชมต้องลองไปชมครับว่าความสำเร็จนั้นเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้าเราจะกลับมาแบ่งปันเรื่องราวแห่งความสำเร็จกับ GIFF Story สักครู่เดียวครับ